สวัสดีครับทุกคนนะวายุภักษ์ครับ เป็นนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะครับหมอดูไพ่ยิปซีนะไม่ได้ใช้ศาสตร์ใดมาบนเลยนะครับแล้วก็ ขอทักทายทุกคนนะครับ สำหรับ วิดีโอคลิปนี้เป็นการมาทำนายดวง 12 ราศีนะครับ รายปีนะครับประจำปีพุทธศักราช 2560 นะครับ เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรมาทำนายดวงกลุ่มราศีนะครับ อ้างอิงจากราศีเกิดนะครับก็ เข้าสู่น่าจะเป็นก้าวเข้าสู่ปีที่3นะครับเพราะว่า ผมเริ่มทำนาย 12 ราศีนะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 นะครับแล้วก็ปี 59 นะครับรู้สึกปี 59 จะเติบโตอย่างมากนะครับก็ มีกลุ่มคนที่ติดตามก็เลยมาทำคลิปต่อนะในปีที่3นะครับ นะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ บอกเท่าที่ความรู้ความสามารถนะครับของผมมีที่มีนะฮะก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรก็เท่าที่รู้ก็บอกเท่าที่รู้อะไรที่เรารู้นะครับก็ขอทักทายทุกคนนะครับที่เข้าใจในภาษาไทยนะครับ แล้วก็ทุกคนที่เป็นคนไทยในต่างแดนหรือคนที่สนใจเข้ามาฟังดวงนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ฟังไว้นะครับฟังไว้ว่าเอ๊ะมันโอเคอะไรยังไงไหมนะครับแบบนี้นะฮะ ก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่านักพยากรณ์ค่อนข้างเยอะๆนะครับ เขาเรียกว่าอะไรให้ดูเปรียบเทียบนะครับว่ายังไงนะครับชอบไม่ชอบก็อย่าถือโทษโกรธกันนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมก็จะเข้าสู่การทำนายดวงนะครับ12 ราศีของปีพุทธศักราช 2500 นะครับ 60 เลยแล้วกันนะ โอเคครับก็มาถึงกลุ่มราศีเมษบ้างนะครับว่า ในปีพุทธศักราช 2560 กลุ่มราศีเมษนั้นดีร้ายประการใดนะครับโดยการทำนายรูปแบบของพ่อหมอวายุภักษ์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมเรามาฟังกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจะได้ วางแผนรับมือที่ทันนะของกลุ่มราศีเมษนะครับ โอเคพ่อหมอก็ได้ไพ่มาแล้วนะ ก็ถือว่า บอกเลยนะเป็นปีที่ดีของกลุ่มราศีเมษ แต่มีสีสันมากเลยนะครับ แสดงว่า มีเรื่องร้ายเข้ามากระทบกระทั่งอยู่บ้างนะครับ ก็ดูแลในเรื่องของการงานนะครับถือว่า จะเป็นปีที่ค่อนข้างก้าวหน้าเลยแหละนะ ดังนั้นตั้งใจอะไรนะครับงานธุรกิจตั้งใจอะไรเนี่ยเต็มที่เลยนะครับ ด้านการเงินนะก็เป็นปีที่เห็นเงินนะครับแต่ต้องเอาให้อยู่นะเพราะว่ามันเป็นกลุ่มไพ่เงินที่มากับรายจ่ายอันนี้นะครับ ในเรื่องของคดีความกฎหมายสัญญาใดๆหรือความเสี่ยงต่อเป็นคดีเป็นเรื่อง นะครับจากตนเองและจากบริวารหรือคนนำพามาให้เนี่ยก็พึงระวังนิดนึงดังนั้นอะไรที่มันมีความเสี่ยงต่อเขาที่เป็นเรื่อง นะครับเป็นความเป็นคดีก็พึงระวังตลอดปี 60 ตั้งแต่ปลายปี 59 เลยนะครับก็ระวังไว้ถ้าหากเราระวังตัวไม่มีเรื่องร้ายแน่นอนนะครับอันนี้นะ ในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของความรักนะครับเพศชายเนี่ยนะ ดวงนารีอุปถัมภ์นะครับ แล้วก็ถ้าหากจะทำอะไรเนี่ยนะเข้าหาหรือปรึกษาหรือมีที่ปรึกษาหรือคุยกับผู้หญิงไว้นิดนึงหรือเข้าหาผู้หญิงที่มีอิทธิพลหรือเขาเรียกว่าอะไรหรือเขาเรียกว่าคนที่กว้างขวางเข้าไว้นะครับ เป็นเรื่องดีแบบนี้นะ แล้วก็เป็นปีที่นะ ไม่ว่าจะหญิงจะชายจะพบรักนะบางคนได้คนดีบางคนได้คนไม่ดีถ้าได้ในช่วงเดือนเมษายนกรกฎาคมสิงหาคิดให้ดีนะครับมันเป็นความรักที่อาจจะเป็นความหลงนะครับมันไม่ใช่ความรักนะอาจจะหลงในรูปความงามความหล่ออะไรประมาณนี้แล้วก็ปัญหาความรักตามมาแบบนี้นะครับ แต่การพบรักในช่วงเดือนมกราคมนะครับ นี่คือดีสุดแล้วนะครับมกราคมของปี 60เนี่ยแล้วก็อีกช่วงหนึ่ง มิถุนายนนะครับ แต่ต้องอยู่ในมิถุนายนนะครับ ตามเดือนนี้นะครับถือว่าโอเคแล้วใครที่จะ พร้อมจะตั้งครรภ์มีบุตร หรือแต่งงานนะก็เป็นปีที่โอเคเลยแหละนะครับ เพียงแต่เลี่ยงเดือนนี้เมษากรกฎาคมสิงหาช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับ จังหวะที่ เรื่องของบริวารหรือคนนำพามาให้นะครับ เป็นเรื่องของการขัดแย้งอะไรแบบนี้นะให้ระวังในช่วงของประมาณสัก พฤษภาคมแล้วก็ช่วง กันยาตุลาถ้าหากเราระวังมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อันนี้นะครับเป็นจังหวะสะดุดนิดนึงแหละนะแต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยต่อให้มีเรื่องร้ายก็ตามในกลุ่มราศี เมษเนี่ยสามารถ ฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้นะแล้วก็ เดือนที่ไม่ดีมากๆเลยเนี่ยเป็นพฤศจิกายนนะครับพฤศจิกายนมันจะเริ่มตั้งแต่พฤศจิกายนในช่วงนี้นะครับแล้วก็ประมาณพฤศจิกายนของปี 60 ต้องมีข่าวไม่ดีนะครับมันเป็นพฤศจิกายนของปีนี้กับปีหน้านะครับ จะมีข่าวไม่ดีบางคนเป็นลักษณะของเสียทรัพย์ข่าวฟังแล้วหดหู่ เจ็บตัวป่วยหนัก อุบัติเหตุนะ หรือได้ข่าวหรือเราโดนเองอันนี้พึงระวังนิดนึงนะครับ ในช่วงพฤศจิกายนนะมันปีนี้และปี 60 นะครับแบบนี้เอาแล้วใครนะกลุ่มราศีเมษนะคิดอยากจะไป ทำงานใหม่นะได้ตั้งแต่ปลายปีนี้ตั้งแต่ธันวาคม กุมภาพันธ์ มีนาคม มิถุนายนนะในเรื่องของการทำงานทำธุรกิจนะทำงานใหม่อันนี้ในช่วงเดือนตามที่บอกเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากนะครับช่วงที่ต้องพึงระวังด้านการเงินอยู่ในช่วงไหนใช่ไหมครับเดือนเมษายนนะครับอันนี้จะมากหน่อยนะรองลงมาจะเป็นช่วงพฤษภาคม อีกนิดนึงรองลงมาอะไรข่าวในครึ่งปีหลังกรกฎาคมสิงหาช่วงนี้ก็ต้องลงรายจ่าย กันยาตุลานะครับนิดนึงนะแล้วก็พฤศจิกาถ้าเราระวังได้ก็เห็นเงินเพราะว่าไพ่การได้ตังเงินหมุนเข้ามาในตลอดปีแบบนี้พึงระวังในช่วงเดือนที่บอกอันนั้นเท่านั้นแหละนะครับ พยายามเขาเรียกอะไรรักษาเงินที่ได้มา แบบนี้มันจะได้ครอบคลุมหายเหนื่อยตลอดปีนะครับพอกลุ่มไพ่เงินเนี่ยต่อให้เห็นไพ่เงินก็ตามแต่ดูแล้ว มันมีไพ่ที่มาทำให้ถุงเงินหรือว่าดวงการเงินของเรานี่จ่ายไปตามอย่างที่เตือนไว้อันนี้นะครับ ในด้านสุขภาพนะครับ คนที่จะดีนะดวงคนจะดีของกลุ่มราศีเมษลักษณะดีจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้จะรับอิทธิพลดีว่าจะหญิงจะชาย นะคนที่จะได้รับอิทธิพลด้านไม่ดีจะเป็นคนที่เหมือนกับผอมลงไม่ใช่ว่าคนผอมนะน้ำหนักเราลดลงนะครับแบบนี้ลดที่แบบ เยอะไปไหม 3-5 โลเป็นต้นไปอันนี้นะครับ ก็พึงระวังนิดนึงจะรับอิทธิพลไม่ดีดังนั้นพยายาม อย่างน้อยก็ อยู่ในเขาเรียกอะไรทานอาหาร ให้มันดูสมบูรณ์ไปนิดนึง นะไม่ต้องอ้วนมากก็คือดูดีของเรานะครับแบบนี้ และช่วงที่ต้องพึงระวังด้านกฎหมายคดีความช่วงไหนบ้างนะตั้งแต่เดือนที่ไม่ดีเลยตั้งแต่ปลายปีนี้ พฤศจิกายนนะครับอีกช่วงหนึ่ง ประมาณปลายเมษาเข้า พฤษภาคมนะพฤษภาในเต็มเดือนอีกช่วงหนึ่ง ตั้งแต่ จริงๆตั้งแต่กรกฎาคมสิงหานะแต่ว่าไปเตือนในช่วงนี้ไว้นะครับ กันยายนถึงพฤศจิกายนปี60อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้พึงระวังไว้นะครับเป็นเดือนที่ไม่ดีแล้วก็การที่มองอะไรนะครับที่ตั้งใจจะทำอะไร นะเกี่ยวข้องกับความ การงานหรือธุรกิจและการศึกษา มุ่งไปเลยนะครับประสบความสำเร็จแน่นอนต่อให้มีอุปสรรคปัญหาตามเดือนที่บอกก็ตาม นะด้านความรักเตือนตามเดือนที่บอกนะครับเดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยนะในเรื่องของ เดือนดีเดือนร้ายของกลุ่มราศี เมษนะครับเดือนที่ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์มีมกราคม เมษายนนะครับกรกฎาคมสิงหาอันนี้นะครับ ก็คือใครพร้อมก็จัดไปเลยหากใครไม่พร้อมก็หลีกเลี่ยง มกราคมเป็นจังหวะเดือนที่เด่นที่สุดของกลุ่มราศี เมษเลยนะครับต่อมา ก็คือมันเด่นเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมความรักการงานการเงินนะครับหลายๆอย่างเหมือนมีโชคเข้ามาเหมือนมีคนมาหนุนเหมือนมีคนเข้ามาช่วยแบบนี้ส่งผลให้กิจกรรมที่ตนเองตั้งใจทำประสบความสำเร็จ เข้าสู่ช่วงประมาณกุมภาพันธ์ด้านการเงิน นะหรือการเกี่ยวข้องกับคนติดต่อเจรจาใดๆเป็นผลแบบนี้จะกู้จะนั่นจะนี่ในช่วงนั้นก็โดดเด่นนะครับมกราคมกุมภาเป็นช่วงเดือนที่ดีมาก ถึง มีนาคมนะมีนาคมนี่ก็ถือว่าเป็นเดือนที่โอเคเลยนะดีเลยแบบนี้นะครับ ดีเลยดังนั้นในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของ ที่เราให้ความสำคัญในช่วงนั้นนะมันจะมีข่าวดีขึ้นมาตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาแล้วก็พอเข้าช่วง เมษาพฤษภาคมช่วงต้องระวังไม่ว่าจะเป็นความรักนะครับสุขภาพนะเรื่องของเอกสารเรื่องของความเสี่ยงใดๆต่างๆนานาในช่วงนี้เป็นปัญหารักแทรกซ้อนหรือการได้คนที่ไม่ดีหรือปัญหาที่จะโชว์เข้ามาในช่วงเดือนนี้และด้านเกี่ยวข้องกับเอกสารหรือความเสี่ยงต่อการเป็นคดีความ ก็ต้องพึงระวังนะครับ ประมาณเมษาพฤษภาแบบนี้เข้าสู่มิถุนาเรื่องของการเงินการงานเด่นขึ้นแต่ว่าจะเป็นเด่นเรื่องของการงานมากกว่านะครับการเกี่ยวข้องกับคนการติดต่อกับคนไม่ว่าจะเป็น หรือชายหญิงนะหรือการมุ่งเน้นปรึกษาเพศชายอันนี้นะครับ ในเรื่องของ การก้าวหน้าด้านการงานธุรกิจการศึกษานี่โดดเด่นนะครับแต่ต้องจบในช่วงมิถุนายนนะการไปเริ่มใดๆในช่วงกรกฎาคมสิงหาจะเป็นอุปสรรคมีปัญหาไม่ค่อยประสบความสำเร็จกรกฎาคมสิงหา นะครับกันยาตุลาก็พึงระวังในเรื่องของอุปสรรคนะบททดสอบนะครับดวงเสียทรัพย์เสียตังค์แต่ว่า ภาพรวมแล้วราศีเมษนี่ถือว่าได้รับอิทธิพลที่ดีเพียงแต่ระวังตามเดือนที่เตือนเข้าสู่ช่วงพฤศจิกาธันวาเป็นจังหวะที่งานโดดเด่นเพียงแค่ระวังในเรื่องของ ข่าวที่ไม่ดีบ้างนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะระวังในเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของปัญหา นะครับบางอย่างที่มันไม่ใช่มันต้องจบต้องเลิกยุติตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การเสียทรัพย์เยอะปัญหาอันนี้นะครับข่าวไม่ดีสุขภาพอุบัติเหตุพึงระวังในช่วงนั้นนะครับก็ขอจบนะกลุ่มราศี เมษนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะและระวังนะครับก็สมว่ากลุ่มราศีเมษ ถ้ามองข้ามในเรื่องของกลุ่มไพ่ร้ายแล้วเนี่ย เห็นว่าเป็นปีที่สดใสในเรื่องของ การงานการเจริญก้าวหน้านะครับระวังเรื่องของคดีความไว้หน่อยนิดนึงเท่านั้นเองการเงินได้มาแล้วพยายามรักษาไว้เพราะว่ามีตำแหน่งของ เดือนที่กระทบกระทั่งเรื่องของการเงินทำให้เกิดรายจ่ายได้อยู่นะครับก็ขอ จบนะ การพยากรณ์หรือทำนายดวง12ราศีนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ปีหน้า สวัสดีครับ